สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้จะมาในคลิปที่เฮาจะนะครับนำต้นนะครับ นี่เขาเอิ้นว่าต้นพริกไทยซีลอนเด้อครับพี่น้องครับ เฮาปักชำไว้นะครับ กำลังสิแตกนะครับ แขนง มื้อนี้ก็ได้ฝังเสานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้เฮาก็จะเอาไปลงนะครับเด้อ เฮ็ดปุ๊บ แล้วก็ให้มันเรียบร้อยไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ จั่งมาว่ากันอีกนะครับ ว่าจะติดดีส่ำใด ผมใส่เป็นเสาไม้นะครับเด้อ เสาเถียงนาเก่านะครับ พี่น้องครับ น่าจะจับดีพอสมควรนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ต้นไม้พวกนี้นะครับ เฮาจะเฮ็ดเอง บ่ว่าสิเป็นพวกฝรั่งนะครับ ก็ตอนออกมานะครับ เพื่อเอาไปปลูกแล้วก็ขยายนะครับ ต้นยางนาก็มีนะครับ ไม้ป่าต่างๆ ก็เฮ็ดไว้ปลูกในสวนเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง หาพี่น้องอยากได้ก็มีแบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าบ่ได้เน้นหม่องนี้ปานใดนะครับ แต่ว่าบ่าวสลามก็ไปหาอยากหากินนะครับ ขั่วหนูขั่วนกดูนะครับ บ่เที่ยวจะสิซื้อพริกไทยก็เลยเอามาปลูกแล้วซะเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะย้ายไปปลูกเด้อครับเด้อ เป็นข้างนะครับ เสาไม้เถียงเก่านะครับ ไม้จิกนะครับ เหลือแต่แก่นมันนะครับ นี่เห็นบ่ กำลังแตกยอดนะครับ ถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลูกบ่นะครับ เพราะว่าพวกนี้นะครับ ตระกูลพวกนี้มันจะเป็น เขาเอิ้นว่าหดน้ำอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยปลูกได้ทุกฤดูกาลเด้อครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวเราไปปลูกนำกันนะครับ รอติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ